เอางี้คุณไอช่า
ค่ะ
คือแบบเชื่อเรื่องสีมงคลไหม
สีมงคลโอ้โหเจ๊หนิงก็มาบอก
ใช่ อยากถามไอช่าว่าวันนี้ไอช่าใส่เสื้อในสีอะไรคะ
วันนี้ใส่สีเทาค่ะ
สีมงคลของวันนี้มันไม่น่าจะใช่สีเทานะไม่น่าล่ะ
ไม่แล้วคุณ ถามผมก่อนทำไมคุณบอกมาเลยดิว่าสีมงคลมันคือสีอะไรคุณหลอกถามสีชื่ออะไรไอ้ทุเรศไอ้บ้า
คือ เอาใหม่ถามใหม่ สีกางเกงในกับสีชั้นในสีเดียวกันไหมคะ
ถ้ามันมงคลมันต้องสีเดียวกันหรือว่าคนละสี
มันต้องสีเดียวกันค่ะ
โอ้ยไม่วันนี้ผมใส่คนละสี
อ่ะเฟยมีวิธีง่ายๆใส่สีต่างกันไม่เป็นไรค่ะถ้าเกิดว่าเราถอดมันออกเราก็จะเท่ากับว่าสีเดียวกันแล้วดังนั้นก็ถอดแล้วก็กดค่ะ
ค่ะ อันนี้จริงอันนี้จริง
เอ๊ะ ใช่จริงถอดเลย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  สีมงคลก็คือสีเนื้อนั่นเองนะ
สีมงคลก็คือสีเนื้อ